สวัสดีแฟนเพจ Mazda นครสวรรค์หน่องผู้จัดการขายนะครับผมสิ้นสุดการรอคอยสำหรับคุณลูกค้าที่รอคอย Mazda 2 Generation 2022 นะครับวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวแจ้งราคาให้ทราบกันเลยนะครับ รุ่นเริ่มต้นคือรุ่น E นะครับราคาจะอยู่ที่ 546,000 รุ่น C ราคา 599,000 รุ่น SL ราคา 659,000 และรุ่นท็อปสุดยังคงไว้ที่ราคาเดิมนะครับ 690,000 นะครับ และสีที่เพิ่มมาในรุ่น Mazda 2 ปี 2022 นะครับ สีนี้เลยครับ Platinum Quartz Metallic นะครับผม และสีที่เพิ่มมาในรุ่น 4 ประตูนะครับ สีเทานมครับ ซึ่งรุ่นปี 2021 จะมีเฉพาะรุ่น 5 ประตู แต่รุ่นปี 2022 จะมีเพิ่มให้ด้วยในรุ่นของ 4 ประตูสำหรับสีเทานมนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่หน่องจะมารีวิวให้ชมแล้วกันว่ามีออปชั่นอะไรบ้างสำหรับ Mazda 2 ปี 2022 นะครับอ่ะเดี๋ยวชมกันเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับผมด้านหน้ายังดีไซน์แบบ Signature Wing นะครับกระจังหน้าแบบ Signature Wing พร้อม ตะแกรงหน้าแบบรังผึ้ง พื้นผิว Piano Black นะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับเป็นแบบเปิดปิดเองอัตโนมัติด้วยพร้อมที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ ล้อก็จะให้ในส่วนของล้ออลลอยขอบ 15 นิ้วรมดำนะครับผมกระจกเป็นแบบปรับและพับข้างด้วยไฟฟ้านะครับไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ด้วยนะครับ อ่ะถัดมานะครับ มือเปิด เป็น Keyless Entry พร้อมกุญแจรีโมทนะครับตอนนี้นะฮะมาด้านหลังเลยครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ การดีไซน์จากตัวนี้ 4 ประตูก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์หลังให้มาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังนี่ครับ 2 3 4 4 จุดกันเลยทีเดียว ตัวนี้จะได้ในส่วนของสัญญาณเสียงเมื่อเราถอยหลังนะครับ แล้วเท่านั้นไม่พอยังได้ในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ แต่ถ้ารุ่นท็อปสุดจะได้ในส่วนของกล้องแบบ 360 องศากันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวไปชม ภายในกันเลยครับผมไปครับ ครับจุดที่เป็นไฮไลท์ด้านในที่คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่าน อาจจะรอคอยอยู่นี่ครับในส่วนของเบาะนะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับที่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับเบาะหนังสีดำพร้อม เป็นระบบปรับไฟฟ้าแบบ 6 ทิศทาง สามารถ Memory Seat ได้ถึง 2 ตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะครับเชื่อว่าคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านร้องว้าวแน่นอนนะครับผมในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีปุ่มรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์นะครับ พร้อมระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้ครับเป็น Paddle Shift นะฮะ ไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลวัดรอบเป็นอนาล็อกนะครับ มาพร้อมระบบ Active Driving Display ข้อมูลแสดงการขับขี่แบบดิจิตอลให้นะครับ ในส่วนของจอนะครับผมจอเป็นจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับ นี่ครับคอนโซลเรายังให้เป็นหนังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ที่เพิ่มมาเลยนะครับสำหรับ Mazda 2 ปี 2022 นะครับคือ สัญญาณผู้โดยสารด้านหลัง คาด belt นะครับผมตัวนี้มีเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ จุดไฮไลท์จุดหนึ่งเลย ตรงนี้ครับผมที่ชาร์จแบตแบบไร้สายนะครับ charger wireless แบบไร้สายนะครับแล้วพร้อมระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายให้ด้วยนะครับเกียร์ยังเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีด สามารถขับได้ในส่วนของเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาในคันเดียวกัน ได้นะครับ มาพร้อมโหมดสปอร์ตนี่ครับ โหมดสปอร์ตให้ด้วยนะฮะยังมีในส่วนของปุ่ม Center Commander นะครับเอาไว้ควบคุมจอ Center Display เนี่ยครับผมเป็นไงครับ สำหรับภายในนะครับ ก็เราจะใช้ในส่วนของวัสดุที่มีความพรีเมียมนะครับ เชื่อว่าคุณลูกค้าท่านใดได้สัมผัสแล้วต้องชอบ Mazda 2 แน่นอนครับผม ครับนอกจากออปชันและสมรรถนะที่คุณลูกค้าจะได้รับสำหรับ Mazda 2 ของเรานะครับ ยังได้ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่อง1,300แบบ4สูบ16 วาล์วซึ่งให้ความประหยัดมากเลยทีเดียว 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากทดลองขับ หรืออยากจะสอบถามแคมเปญสามารถติดต่อพี่หน่องได้เลยนะครับ 0864459865 อกหักให้เดินเข้าป่า จะซื้อมาด้าให้มาหาพี่หน่อง
อกหักให้เดินเข้าป่า จะซื้อมาได้ให้มาหาหน่องถูกใจก็ต้องรีบจอง ถ้าอยากทดลองให้นัดหมาย